สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้อยู่ที่ตลาดบางเขนนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านเม่นิดนะฮะ มีข้าวแกง มี ข้าวต้ม แล้วก็กับข้าวอื่นๆอีกมากมายนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ BTS เสนานิคมนะฮะ ตลาดบางเขนนะครับ นี่นะครับกับข้าวของเขานะฮะก็มีปลาทอดนะฮะ อันนี้เป็น signature ของร้านเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานะครับ แล้วก็มีแกงต่างๆมากมายนะฮะ มีขนมขายด้วยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะฮะ ต้มยำหัวปลานะครับ เกาเหลาข้าวต้มนะฮะ กับข้าวอื่นๆก็มีนะฮะ พวกไข่เจียวหมูสับผัดผักนะครับ นี่นะครับไข่เจียวฟูๆนะฮะ น่ากินมากเลยนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นไข่เจียวหมูสับนะฮะ ตอนนี้ก็มีกับข้าวมาเสิร์ฟนะครับ เป็นผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ ราคาอยู่ที่ 40 บาทนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวต้มปลานะฮะ ราคาอยู่ที่ 60 บาทนะครับ ครับผมก็สั่งไข่เจียวหมูสับราดข้าวราคา 45 บาทนะครับ ไข่เจียวของเขาก็ดูน่ากินนะฮะ นุ่มฟูเลยนะครับ ครับก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ ไข่เจียวเขาก็นุ่มฟูนะฮะ ดูหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเม่นิดอยู่ในตลาดบางเขนนะครับ ใกล้กับ BTS สถานีเสนานิคมนะฮะ ก็สามารถมาได้นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ